Footmark นะครับแก้ปัญหานะครับเกี่ยวกับส้นเท้าแตกส้นเท้าแห้งหน้าอยากสวยไปยันส้นเท้าอีกครับมาลองดูว่ามาร์กแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันก่อนนะครับสำหรับส้นเท้าแม่ยายนะครับในการเริ่มต้นโอ้ยดูเขินเขิน อ่ะพื้นฐานอย่างแรกเราต้องมาล้างส้นเท้าแม่ก่อนอ่ะแช่ครับอ่ะเราแช่สักพักเราต้องล้างนะครับล้างเท้าครับจังหวะนี้อืม
สวยไหมอ่ะ แล้วทำยังไงต่อ
ล้างเท้าเสร็จปุ๊บแล้วสักพักหนึ่งแช่ก่อนหลังจากนั้นเราก็เช็ดเท้าให้แห้งอ่ะยกขึ้นลอยๆครับ
ให้ไหม โอ้โหดีจังเลยทำทำทุกวันเลยนะ
เช็ดเท้าให้แห้ง อืม เช็ดเท้าให้แห้ง
ทำให้ทุกวันเลยนะ
เนี่ยพอเช็ดเท้าแห้งนะครับมาดูสภาพเท้าก่อน ตอนเนี้ยก็อาการก็ประมาณนี้นะครับโอ้โห หนักมาก
เป็นแต่จะอายเขา
หนักมากหนักมากแล้วทีนี้มาแกะครับเอาตรงๆผมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะ อ๋อ เป็นเหมือนประมาณถุงเท้าครับเพื่อนๆ ผมเองก็เพิ่งเคยครั้งแรกนะ มันก็จะมีสติกเกอร์
ถ้าแม่ทำแล้วสวย
อ๋อแล้วเราก็ฉีกตรงนี้แล้วก็สวมเข้าแม่เนี่ย
อ่า
ฉีกมันถุงเท้าอ่ะมาช่วยกันโอ้โหทุลักทุเลมากครับ คนจะสวยคนจะสวยนะ
ฉีก ฉีกยังไงจะสวยล่ะ
อันนี้เราก็สวมไว้เขาบอกว่าให้เราสวมไว้ตั้งครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ครึ่ง
เขาบอกไว้ว่ามันจะเป็นการบำรุงผิวที่เท้าเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแตกไม่เป็นแห้งอะไรพวกเนี้ยเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ แตกลายงาเป็นขุยบอกได้เลยครับแม่ยายผมเป็นทุกอย่างเลยครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ทิ้งไว้นะครับแล้วก็รอไปเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าหลังจากครึ่งชั่วโมงแล้วจริงๆเขาให้วางครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับถ้าใครมีเวลาแต่วันนี้ก็จะมาลองให้เพื่อนๆดูก่อนอ่ะเดี๋ยวหลังจากครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาเจอกันแม่มองกล้องนิดนึงไปอีกครึ่งชั่วโมงเจอกันแทนแทนสี่สิบนาทีครับเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกครับตอนนี้ก็มาร์กไปสู่สี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันครับว่าเป็นยังไงแต่หลังจากนี้พอหลังจากถอดแล้วเขาก็ให้ล้างด้วยน้ำสะอาด มันก็จะลอกออกนิดๆนะ
เออออกให้เปื่อยดินี่เป็นคุยดินี่
เออ เพราะว่าเราแช่มั้งอะไร
แล้วแกตื่นเต้นว่ะ
มันก็เลยเปื่อยอ่ะเออเว้ย
เกด
อยากให้มันดูใกล้ๆอ่ะ
มาดูแล้วเปื่อยอย่างกับหนังยุ่ยเลย
อ่าแม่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 ลองถูซิเราจะไปหยิบกล้องมาใกล้ๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงยกขึ้นมาหน่อยแม่ข้างหนึ่ง
เอาข้างไหน
มันเป็นยังไง
ข้างนี้
ข้างไหนก็ได้ครับถูดูอ่าโอ้โห
เออ เออ
สภาพถือว่าดีขึ้นนะเนี่ย
ยุ่ยละยุ่ยละ
ส้นเท้าเออ
มันแช่เลย
เออ
อ่ะ
นี่ก็ประมาณสี่สิบนาทีนะก็จะเป็นประมาณนี้
เอาอะไรมาขูด
เออ
นี่ออกเลย
แต่เราก็ขูดได้แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็จะบอกมาว่าประมาณอีกสักสองวันนะมันก็จะลอกไออันที่แข็งๆอ่ะออกไปนะครับแล้วก็เหลือแต่แบบอันนุ่มๆสำหรับใครนะครับที่สนใจก็คลิกที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะจ๊ะเออไปลองดูนะครับมันก็เป็นกิจกรรมที่
อันนี้อันนี้เป็น
ที่สบายๆนะ
เป็นเท้าสกปรกอย่างโหดแตก
อืมเฮ้ยแต่ดูอ่ะมันดูใสขึ้นขาวขึ้นนะ
เดี๋ยวนะ
พูดถึงอ่ะก็ดูดีขึ้นนะ
แตก ลองเป็นขุยอันนี้มือลูบเฉยๆนั่น
เออ
นี่ยังไม่ได้แปรง
เอออย่างผู้ใหญ่ที่เป็นเท้าแตกหรือเท้าแห้งไม่ต้องผู้ใหญ่หรอกทุกๆคนนั่นแหละเออก็มีวันว่างๆก็มามาร์กเล่นๆนะแม่
ไม่ อืม
ก็มาสวมแล้วก็นั่งเล่นมือถือไป
ซื้อส่งมาเด้อซื้อส่งมา
ไอ้ยะซื้อส่งมาเอออยากได้ก็ไปคลิกที่ตะกร้าด้านล่างดิแม่โห
โอ้มันก็เสียตังค์เองหรอกเนาะ
ราคาไม่กี่บาทเองโอ้ย
อืม ซื้อให้ใช้
เออ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาเช็ดเท้านะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าอีกสักประมาณสองวันเนาะมันก็จะลอกไอ้ที่แข็งๆออก
เออ
แล้วที่เหลือมันก็จะนุ่มนวลแต่จริงๆผมมองว่าเอาจริงๆเลยนะ ผมมองว่าเราก็ควรมาร์กบ่อยๆเนาะอาทิตย์ละครั้งอะไรประมาณเนี้ยเออ
แม่เท้าสวยเท้าหายยุ่ยหายค่ะ
ยังไม่ได้ถามเลยแม่ แม่ตอนแม่ใส่ไปจะระหว่างที่รอแม่มันมันมันมีความอะไรไหมหมายถึงว่า
ไม่เป็นไรเลยปกติ
สบายสบายเลยใช่ไหม
เออแล้วมีกลิ่นหอมด้วยนะ
เออโอเค โอเคก็เหมือนเหมือนเหมือนแช่น้ำน้ำน้ำฟองน้ำอ่ะเออน้ำแฟบน้ำสบู่อ่ะใช่ไหม
เออใช่ ธรรมดาจ้ะ
โอเค
ไม่มีไม่มีแสบไม่มีคัน
อ่าไม่มีแสบไม่มีคันยังไงก็ว่างๆนะครับ ก็มา ลองทำกันดูได้นะครับ มันก็นุ่มมันก็นุ่มขึ้นจริงๆนะ มันก็ดีขึ้นนะมันหลังซองเขาบอกว่าอีกสองวัน มันก็จะลอกอันที่แข็งๆออก
หนังหนังหนาหนา
อ่าหนังหนาๆออกมันก็จะแบบนุ่มขึ้นอืม
ผิวหนังหนาหนา เดี๋ยวอีกสองวันแม่จะดูของแม่เองว่ามันหลุดออกมาแล้วเป็นหนังบางๆ
อ่านั่นแหละครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ
นี่ไง
ไหนฝากบอกเพื่อนๆหน่อยกดติดตามด้วยนะ
บอกดีนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
โอ้โห <laughs>
แล้วจะสวยค่ะ เท้าจะนิ่ม
สวยยันข้อเท้าเลยนะครับสวยยันเท้าเลยนะ
เท้าจะนิ่มอันนี้สวยอยู่แล้วแต่นี่ผิวพรรณ
นี่
เท้าหยาบๆมันจะได้ดีขึ้น
สวยเยอะแล้วด้วย โอเค ถ้าใครสนใจคลิกที่
ที่ตะกร้าค่ะคลิกที่ตะกร้า
ตะกร้า เอ้ยแน่ ติ้ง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 
กดไปติ้ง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 ที่ตะกร้า
bye bye ครับ bye bye ยังไงก็ฝากติดตามแม่ยายสายฮาด้วยนะครับ Let's go.
Let's go นี่แว่นเยอะ
<laughs>